cover ดีกว่า
พี่ได้ทุกตำแหน่งแหละ หลายคนจะมาจับตัวพี่ไปนะ ไม่ว่าจะเป็นทีม PRX
มึงไปขโมยเกงในใคร
BRX
BMX
BMX SE
นุกสโมกนี่หน่อยเดี๋ยวเรา พลิกซ้าย
สโมกนี่คือมิกมกไหนวะ
สโมกขวาเนี่ย ตัวโบเนี่ย
เอโบตรงไหนเขาสโมกอะ
โอเคไม่เป็นไรอาร์ตไม่มา อาร์ต
มาดิตันให้
เพื่อนตายหมดแล้วเนี่ย มาตันทำไมตอนนี้อ่ะตอนที่จะเสียฉันไปอ่ะ กลับมาแล้วเพื่อน ขวาขวา เกือบตาย
เฮ้ย ยิงโดนได้ไง
One enemy remaining.
อยู่ลิงอยู่ลิงอยู่ลิง พี่นุกเอาหมดพี่นุกไปพี่นุก
ไปเปยอะไรเลอะเทอะ
อุ้ย
เออ
ลบลบลบ
กว่าจะสตันได้เพื่อนกูตายหมดแล้ว
เฮ้ยทำงานอยู่
<laughs> อู้ก๊อฟมันพูดอะไรออกมา
เออมาเก็ตดีกว่ามั้งเฮ้ยก็
ลองพูดคำนี้ดิ ผมขอลา
ขอลาไปบวช
ลาป่วย
ลาออก
ลาออก
แล้วก็ตบหน้าเบาๆ ตรงแก้มโหนกเขาอะแปะแปะ <laughs> แล้วก็หัวเราะอย่างนี้เลย น้อง
สติกเกอร์ออก
อย่ามาสิกหงิกกับผม ทิ้งท้ายนะ
สโมกสโมกไว้
พี่กอบแต่ซ้ายพี่กอบแต่ซ้ายตันให้ ตันละ
โอ้ยโดนอาร์ต
ไม่โดน
กูโดนของเขาอะหมายถึงเขา
เฮ้ยปล่อยเขายิงกูทำไมอะ
Spike down B.
มึงดูมันล็อกดาวน์เลยอะมึงดูดิมึงดูดิ
อ้าว
<laughs> โอ้ย
อะไร
มา เข้ามา
หลัง
One enemy remaining.
เข้า market เข้า market เอ้ย go market go market
นี่ มันจะทันกูโดน
สตาร์มาเก็ตสตาร์มาเก็ตสตาร์มาเก็ต พี่ก๊อฟรอพี่รอสไลด์แล้วสไลด์แล้วสไลด์แล้ว
โอ๊ย เหี้ยกับตาย
ไปที่ไปไซ
เจอ เยอะ
ไปไซ
โอ๊ย มาเก็ตนะมาเก็ตตัวนึงดูหน่อย
ฮ่าฮ่า let's go
มาเก็ตเหรอ
ไม่
Last round in the half.
เดี๋ยวพร้อมผมพร้อม
ในซ้ายในซ้ายตัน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 ละ
Round B. Last player.
โอ้
ฟันอยู่กำลังฟันอยู่
เออมันกำลังฟัน
มันสั้นสุดแท้วอยู่เนี่ย
เดี๋ยวถ้ามันจะเข้าผมตันให้ นุกหลบหลบนุกหลบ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 
อ้าว
นั่นแหละ เต็มหน้าสองตัว
เออแล้วไงแล้วไง
ไหน กดดันมากใช่ไหม กดดันมากใช่ไหม
ไอ้หนู
โอ้ย พี่ขอช่วยผมหน่อย
ไอ้หนู ไอ้หนู
ในท้ายตัวในท้ายตัวในท้ายตัว พี่ขอบอกมาดิ
ไอ้หนู
30 seconds left.
นุกเป็นเอดเลยนุก
วะเออเออ
ว่า
พี่คิดว่ามันอยู่ market พี่เสียใจ
เฮ้ย
เอา
สมอง
เอา
เออ
ผมไม่ได้ตายพี่เขาเรียกว่าเสียชีพอะไรเสียชีพอย่างมีศักดิ์มี
ไม่มีปากมีเสียง
ไป ดูเอาให้มันโดน
นี่ไง ต้อนมาน้องชาย
นุกสมองเลย
ลงไปให้
สาม
เฮ้ยเลสอยู่นู่นเลสอยู่นู่นเลสอยู่ลึกมาก
สอง
นุกมาแฟดเปล่า
ไม่ต้องน้องไม่ต้องเตรียมตัวออกเดินทางแล้วพี่อะ
One enemy remaining.
สวยอยู่นี่แหละพี่นุกอยู่นี่แหละ อยู่นี่แหละพี่ แฟดให้พี่นุกแฟดแล้ว
<laughs> กูชอบอ่ะ support กูดีว่ะ
เอ้าเหี้ยเข้ามาแล้วอ่ะ
เฮ้ยโดนแต่ไม่ตายเห็นไหมน่ะ
ตันแล้ว
ทันพี่คืนว่ะ
แฟดด้วยอีกอันหนึ่ง
บีบีสมองเลย
market ปิดยังอ่ะ
กองแฟดให้เข้ายัง
ยังไม่รู้เหมือนกันเดา
อะไรเข้า
สมองว่ามันสมองปิดแล้ว
แฟดแล้วโอ้ยเข้ามาแล้วพี่อ๊อฟ
อะไร
แล้วทำไมมีกูเดียว
ลองยิงเดียวผมก็ยิงอยู่ข้างหลังพี่นี่ไง
Spike planted.
ใช่เหรอ
แต่มีตัวข้างหลังอยู่
แต่ผมตายก่อนพี่ไง
One enemy remaining.
Back site back site back site
Last player standing.
อุ้ย มาดิมาดิ เก่งบันได ดิ
Last player standing.
ขวา ตัวล่างอ่ะ
มันโดดไป main มันหนีพี่มันหนีพี่มันหนีพี่มันโดดไป main ตายนะพี่นุ๊ก
ก็วัดใจไปเลยแล้วกัน
ไม่ทัน
<laughs>
<laughs>
อยู่อ่ะจริงเหรอ
เออ สโมกไอตัวนี้ก็โคตรสั้นเลย
Spike down B. One enemy remaining.
เหี้ยถามจริง
เข้ามาเก็ต
มาเก็ตเยอะเลย
เออ
Standing.
อะไรเองเหรอ อะไรเละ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 ไม่ว่านะ หนาสั้นแล้วหนึ่ง อ่ะโอ๊ย
เฮ้ยอันตาย
อ่ะมึงเข้าไปทำไมอ่ะ
เอาอันไม่เห็น ไปดรอปช่วยเพื่อนหน่อยเอโวเต็มเลย อยู่ชิดเลยพี่อยู่ชิดเลย เฮ้ยเมนมี หายแล้ว อยู่ซ้ายมือพี่นกอะ เดน่าไม่เห็นข่าวพี่ เอโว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 
เอโบหนึ่งเมนหนึ่ง
10 seconds left.
เอโวตัว หนึ่งเมน
Last player standing. Enemy remaining.
ผมพี่นกเจ็บเจ็บเหมือนกันเจ็บเหมือนกันเจ็บทั้งคู่
ไม่มี
ฮ่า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 
ไม่เท่าไหร่อ่ะ
โอ้ยใช่
กลางตัวหนึ่ง เจอ
Enemy remaining. Spike down mid.
ยกคมไปเปล่าพี่
30 seconds left.
โหดไปปะหรือไง
โหดจริงพี่โหดจริง
10 seconds left.
ดูดิอาร์ต
โอ้พี่นุกเอา
เกินไปไหม
Defenders win.
ของจริงพี่ของจริง